ขายเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ของผมเหรอเนี่ย
อยู่กับช่อง
ใช่
ช่องอะไรวันว่าง
ช่องหนูช่องหนู
วันว่างสายยก
วันนี้เรามาทานที่ไหน ผมเอาน้ำเปล่านะ
โจ๊ก โจ๊กเจ๊พัด
น้ำใบเตย
ถนนท้ายบ้าน
ไอ้เตยไม่มี
แยกโรงพยาบาลสมุทรปราการ
จาก
นี่
สวัสดีครับเมีย
ขายเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ
จาก จากหนึ่งทุ่มถึงตีห้านะครับ
คนนี้ใครอ่ะ เป็นยูคนนี้ใคร
ไม่รู้จัก
เจพัด
คนไหน
นู่น
จากหนึ่งตั้งแต่หนึ่งทุ่มเหรอ
นู่นเจพัด
หกโมงไม่ใช่เหรอ
เจพัด
อ๋อ เปลี่ยนแล้วเหรอ
กี่โมงนะกี่โมงถึงกี่โมงนะ
เผ็ดนะลูก
กี่โมงถึงกี่โมงนะเปลี่ยนเวลาไหม
สามโมงครึ่งถึงตีหนึ่งค่ะ
เอาเหรอ
จ้า
อ๋อ
เปลี่ยนเวลาขายใหม่
เปลี่ยนเวลาแล้วนะคะมาก่อนตีหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อเจพัดไม่ขายดึกแล้วตอนวันนั้นมานึกว่าไม่ขาย
ก็มาให้มาช่วยล้างจานที่ร้านแล้ว
พี่ประทีป พี่ประทีป ที่น้องเบียร์เขาโพสต์น้องเบียร์ที่เขาโพสต์เสียชีวิตเป็นไรพี่ อายุสิบเอ็ดอ่ะ แต่ไม่ใช่นักขับอุบัติเหตุอะไรนะ
แมนยูโค้กอ่ะ
เออผมเห็นพี่ลงไงผมก็เลย
ใช่ป่ะ
นึกว่านักขับอะไรอ่ะ
จอเอา
เกินไป
จออะไร
เห็นพี่รู้จัก
เปล่าพี่โจ
ในไลน์พี่โพสต์อะ น่าสงสารนะพี่เนาะคนเรา
จอ เอาอะไรโค้ก
พี่แสดงความเสียใจไง ผมเห็นนะผมก็เลยนึกว่าพี่รู้จัก อืมผมก็ไม่กล้าถามเขาหรอกพี่แต่ว่าเห็นแค่นั้นก็เสียใจกับเขาแล้ว เออ ครับ ครับครับโอเคครับพี่ครับ กินข้าวครับครับพี่กินข้าวด้วย หมู หมูสามชั้น เปลี่ยนเวลาขายใหม่แล้วผมมาสามสี่รอบแล้ว
ตีหนึ่งค่ะตีหนึ่ง
ถึงที่หนึ่ง
ขายถึงตีหนึ่งค่ะบ่ายสามโมงครึ่งถึงตีหนึ่งค่ะ
ผมมาสามสี่รอบเอ๊ะเขาไปไหนเขาไม่ขาย เป็นไงรสชาติ รสชาติเป็นไงบ้าง
หวาน
ฮะ
หวาน
เอาปานก็เอาไปใส่
ก็ใส่อะไรซะเยอะแยะ คนให้ทั่วก่อนเดี๋ยวแล้วค่อย
ด็อกเตอร์
ค่อยค่อยนั่งคิดกินใหม่
อืมเอาหวานก็เอาน้ำตาลที่ใส่น้ำตาลเยอะออกดีก็ใส่พริกแทนนี่ เนี่ย กินเดี๋ยวถึงเวลากิน แต่กินพวกโรตุงโรตีมันก็อิ่มอ่ะ
โฆษณาครับโฆษณา
ของใคร
ของพ่อ
เข้าแล้วเหรอ
นี่นี่นี่นั่น
อ่า โฆษณาเข้าแล้วเหรอ
ตอนนี้คว่ำนะครับดูนะ
อืม
ดูนะดูนะครับ เขาโค้งไป ล้อปิ้นแวบปุ๊งปุ้ง
ลงดินไปเลยครับ
โอ้
หมด
แพ้ครับ
เหลวครับ
แพ้แน่นอนล้ม
โอ้